ขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านด้วยความเคารพ วันนี้นะครับจะมีโอกาสให้มาดูนะครับแล้วก็มีโอกาสจัดส่งรถแทรกเตอร์ครับเป็น 6,600 T3 ตัวแท้ 100% เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ มีโอกาสที่จะโอนให้ลูกค้าก่อนกันเลยทีเดียว ปลายทางอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็น 6,600 T3 ตัวแท้ รายการเช็คมากมายในคันนี้รับประกันเครื่องยนต์นาน 3 เดือน ราคาขายอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 360,000 บาท รายการเช็คมีอะไรบ้าง ก็จะมีโอกาสนะครับเปลี่ยนกระบอกใบมีดหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนกระบอกใบมีดหน้าใหม่ ทำระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่นะครับคันนี้นะครับ ทำระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่ เช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่นะครับ เช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่เปลี่ยนกรองโซล่าคู่ใหม่ ทำระบบเครื่องยนต์ใหม่นะครับเปลี่ยนแหวนตีปอกเสื้อสูบใหม่ทำบ่าวาล์วไอดีเสียใหม่นะครับคันนี้นะครับทำเครื่องยนต์ใหม่ เปลี่ยน ปั๊มนะครับพวงมาลัยใหม่นะครับเปลี่ยนปั๊มพวงมาลัยใหม่ เช็คลูกยางกระบอกชักข้างพวงมาลัยใหม่ เปลี่ยนเต้าพวงมาลัยใต้ถังน้ำมันใหม่นะครับ ย้ายกรองอากาศใหม่กรองอากาศลูกใหม่นะครับ กรองอากาศลูกใหม่ทั้งชุดย้ายกรองอากาศใหม่กรองอากาศลูกใหม่ เช็คระบบเกียร์ใหม่นะครับคันนี้นะครับเช็คระบบเกียร์ใหม่ เปลี่ยนซุ้มคลัตช์ใหม่เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ลูกปืนคลัตช์ตับเล็กตับใหญ่ใหม่นะครับ คันนี้ เปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่หมวกเบรกสองข้างใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกใหม่3ถังนะครับปรับเฟืองท้ายใหม่ <coughs> เช็คระบบปั๊มแดงใหม่นะครับ เปลี่ยน control ไคหลีใหม่นะครับเช็คระบบปั๊มแดงใหม่เปลี่ยน control ไคหลีใหม่ น้ำมันไฮดรอลิกใหม่3ถังนะกรองไฮดรอลิกใหม่นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกใหม่3ถังกรองไฮดรอลิกใหม่ ปั๊มขาวใหม่นะครับคันนี้นะครับปั๊มขาวใหม่ ปั๊มขาวใหม่นะครับ ท่อไอเสียใหม่นะครับผม ท่อไอเสียใหม่ เบาะใหม่ ท่อไอเสียใหม่เบาะใหม่หลังคาใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ FB 120นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่เบาะใหม่หลังคาใหม่นะครับระบบไฟใหม่มีไฟ8ดวงนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไฟสปอร์ตไลท์รวม8ดวง ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่นะครับ คันนี้ ยางหน้าเดิมนะครับยางหน้าเก่าสวยๆพอใช้ได้ ยางหน้าเดิมนะครับ ยางหลังเดิมนะครับไฟโตนนะครับ ยางหลังเดิมนะครับยางหลังเก่า บังโคลนเก่านะครับคันนี้ ยางหน้าเก่ายางหลังเก่าบังโคลนเก่า เป็นหางเกล็ดสวยๆนะครับพอใช้ได้นะครับ หางเกล็ดสวยๆพอใช้ได้ ฝาให้หูลากสวยนะครับ คันนี้ คานใบมีดนะครับสวยพอใช้ได้นะครับ ใบมีดสวยพอใช้ได้ คันนี้ก็ยางหน้าเก่ายางหลังเก่าบังโคลนเก่านะครับ เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่ สนใจรถแทรกเตอร์ทักมานะครับผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ด จำหน่ายรถแทรกเตอร์ มือสองนะครับรถเช็ครถตามสภาพเป็นรถเก่าไทย บ้านขี้เหล็กอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ0862415156นะครับ 0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ